สบายดีท่านผู้ชม มาแต่ไสมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นมาแต่หาปลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่กำลังบ่าย 3 กำลังเลิกงานพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปนำเพิ่นบ่ทันอีก เลิกมาพอดี เขาก็มาพอดีเลย กำลังว่าสิไปนำ เขามาแต่หาปลาพี่น้อง ปาไปเบิ่งปลาของเขาก่อน
นี่ต้องนั่งเชียร์ปลาอยู่
โอ้ ได้หลายเว้ย ตาย เสียดายเนี่ยบ่ได้ไปเนาะ
คันว่าซ้าอีกหน่อยหนึ่งพอดีเจ้าได้ไปแท้แหละ คันมันไล่ก็สิอยู่ มันบ่ได้ปลา
มันบ่ได้ หว่านแล้วหว่านอีก
หว่านจนเมื่อยก็บ่ถืก หม่องเคยไล่ก็ยังบ่ไล่ติดเลย
โอ้ บ่ไล่ก็ได้พอหลายเติบอยู่ได้นี่
อันนี้มันได้ปลาแต่เช้าแล้วเนี่ย
โอ้ ตกใหญ่ซะ
ตอนเช้าได้ มีปลากด ปลากด
ปลากดก็มี เออ ว่าปลากด ปลากดบ้านเฮาเนาะ
มีปลากด
ได้จักโตปลากด
ได้ปลากดสองโต
ถ้ามันได้ก็พออยู่อยู่หรอก
เผาไปแต่ตัวนึง
แต่ว่าได้บ่หลายก็ โอ้ ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
มันคือตอนเช้าอันนี้พอลุ้นอยู่เด้อ
เออ มาตอนบ่ายๆ ตั้งบ่ได้ปลาลูก
ไปบ่ทัน หว่านจนเมื่อยเลย
มันหว่านแล้วมันบ่ถืกหมด
น้ำหลายเด้เนาะ
น้ำหลายว่ะ นี่เขากำลังปล่อยอยู่ มันเริ่มบกหลายอยู่ เขาเริ่มปล่อยแล้ว ว่าอาทิตย์น่ะ โอเค นี่ปลาค่อตัว ปลาค่อแสงมันจับ มันมุดจับอ่ะ
โอ้
มันบ่ถ่า
ตัวใหญ่อะ
เก่งว่ะมอน
เออ เราเก่งแล้วนี่ สิเฮ็ดหยังกิน
ย่างตัว
ปลากด
ย่างดิ ปลาขะแยงใหญ่หนึ่ง
ตาย ปลาขะแยง เฮ็ดหมกเนาะ คันได้หลาย
เอาไปเฮ็ดหมก
ปลากด จักใหญ่ใหญ่เลย แต่หัวมันนี่ซ้ำ ปลาขาวเท่าไหร่ล่ะ มันน่ารัก
บ่ได้
ส่ำนี้ก็หลายแล้ว
มาเผาได้เจ้า มาย่างได้เจ้า
เอาตอนนี้เลยบ่
สีเย็นๆ เลย
นี่ก็บ่าย 3 แล้วเด้นี่
อาบน้ำอาบในก่อนตีเจ้า
นี่ก็ช่างเนาะ หันช่าง ช่างตัดผม ตัดแท้ตัดว่า
ตัดจนบ่เหลือผม
พี่ นี่ผู้นี้นี่เพิ่นตัดนำเพิ่นบ่อย เฮ็ดติเพิ่น
ตัดจนบ่เหลือผม
โอ้ นี่ก็ปลาขาวนี่ ได้หลายเว้ยปลา
มันพอจะได้เฮ็ดปลาส้มบ่
เออ เฮ็ดปลาส้มมื้อนั้นไปไสบ่ได้
เน่าเลย ปลาส้มเน่า เกลือบ่พอ
เฮ็ดปลาส้ม เฮ็ดปลาส้มสูตรไล่ว่าเน่าว่ะ โอ้ย โอ้ ได้หลายเว้ย นี่ว่าอาจารย์บ่ได้ไปแล้วฮะ อาจารย์เพชรบ่ได้ไป ไปแต่ ไปสามอาจารย์เพิ่นมื้อนี้
นี่ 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 เนี่ย นี่ยังเป็นอยู่นี่ ปล่อยได้ จับได้ แสงที่มันเอา
ได้แต่โตใหญ่เนาะ เพิ่นน่ะ ในกะละมังเพิ่น โอ้ หมาน หมาน หมานมื้อนี้ หมานเนาะ จะไปนำเขาเนาะ
โอ้ย เสียแสงเนาะ
มื้อนี้เพิ่นไปนำเขานี่หมานดีๆ ว่ะ
กินจนถิ่มไปแล้วเนาะ
เออ เขาสนัดเลยสุด
โอ้ อันนี้อาจารย์เฮามาแล้ว เบิ่งอาจารย์ก็เด้อนี่ นี่เนาะอาจารย์เฮา โอ้ หมวกแดงพู้น อาจารย์
ปลา ปลา
ปลาดุก ปลาดุก
โอ้ เอาเข้าอู่แล้วบ่
สุดยอดเลย
เขาล่าอะไรกันได้ก็ได้
ลุงซีก็เห็นยังไง
ประชุม
คันเอาซ้ายหน่อยหนึ่งล่ะ พวกนี้ตามคนแล้ว เพราะว่าแล้ว
ไป
นี่เขาว่าเขากำลังสิไป
ไปแล้ว บ่ได้ เห็นปลาได้
บ่ไปดอก เจ้ามาผู้แฮงเลย เจ้าบ่ทันมาสิไปอยู่
น้ำมันได้ ว่าจะได้ก็บ่พอ
เฮ้ย เมื่อย ยังไงปลาทำไม
พวกปลาละโตมันก็หลายแท้
ๆ แต่วันเสาร์ และอาทิตย์
เขาเห็นไป ไปมื้อนั้นน่ะมั้ง เขาเลย
มันอยู่ในต้นไทรหั่นหลาย ไปย่างนั่นได้บักหลาย
ปั่นจักรยานฟ้าวเลยว่าฟ้าวมา
ฟ้าวเลยบ่นี่
ฟ้าวได้ไวที่สุดได้บ่นี่
เพราะว่าแล้วเนาะ คันเฮาใส่นิดนึงอะ
เนาะ
เพจลุงตุ้ยโพแล้ว ต้องเราสิไป
หว่านแล้วหว่านอีกจนเมื่อยหว่าน ต้นมุดแล้วก็มุดอีกจนเจ็บเบิดข้อเบิดหู น้ำเข้าหู
เจ้ามุดน้ำบ่เจ้า สมพอดอก เขาได้หลาย
เพิ่นมีแต่เพิ่นแต่ว่าหมด จับเก่งเลยว่ะ
บ่ใหญ่ปานใด
สอง สี่ หก
ตัวเฮากินใหญ่กว่านี้
เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 โอ้ ได้หลาย ได้หลาย 12 โตนี่ก็คือว่าหลายได้นี่ แจ๋วเลยว่า โอ้ ปลากด หมกใส่ดอกแคเด้เนาะ
ปลาดาว ปลาอีกำบ่เห็นเนาะ
มื้อนั้นเด้ไหล ปลาเพียบ้านเฮา
ย่าง นี่คนมือย่างเฮา มือยูทูบเลย เอาเทเลย
ล้างนี่ที่ปลาจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งบ่
ซอยขี้มันนี่ ก็สิเอาเกล็ดมันออกก่อน
อันนี้จะหากระเพาะ
ได้ถุงเดียวไม่ใช่หรอ อันนี้เอาไปแกงใส่หน่อไม้นี่
ปลาคอนี่แกงใส่หน่อไม้ ปลาคอ ปลากด
เอาบวงมาทำไง
เอามีดบ่หน่อไม้จ้ะ
นี่แหละ
บ่ ใช่
เด้เขาเก็บมาแล้ว
บ่ เอาก้อเดียวบ่
ปลาวันพอได้อยู่บ่ได้ปลา อาที่นี่เนี่ยที่นี่
มี คันหาได้ๆ ก็มี
ที่แรกปลานิลจับม่วนเนาะ
เออ จับม่วน ปากมือก็ม่วน
บ่เห็นพ่อโต จับไปอยู่
เอาซ้อนมา
โอ้ มื้อนี้เพิ่นไปหาก็ได้หลายพี่น้องเอ้ย
อันนี้ไว้ให้มือสมัครเขาย่างไง คนย่าง
เอาปลากดเฮ็ดหยังอ่ะ ว่าใส่แกงหน่อไม้
หน่อไม้ สิได้ไปอาบน้ำเลย
เฮ็ด เพิ่นสิย่าง ถ้าเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปนี่สิเฮ็ดหยังกินนี่เบิ่งคลิปต่อไป สิย่างหรือสิจี่ก็บ่ทันได้ฮู้ได้ เพราะว่าย่างแต่ละเทื่อนี่มันสิไหม้เนาะ ไหม้ส่ำกับจี่พุ้นแหละ ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อน เจอกันตอนกินเด้อพี่น้อง สบายดี